คือท่านกล่าวไว้ว่า ธาตุที่สัญญาทิฏฐิ แล้วก็ธรรมะต่างๆอาศัยเกิดขึ้นนั้นท่านบอกว่า ธาตุคืออัธยาศัยจำเดิม อัธยาศัยจำเดิมเนี่ย ท่านหมายถึงหมายถึงธรรมะใดครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ หมายความว่าธรรมะนั้นนะคะเกิดบ่อยๆเพราะว่าอกุศลเกิดขึ้นหนึ่งขณะสะสมแล้วในจิตถึงแม้ว่าอกุศลจิตนั้นดับ แต่ฐานะที่อกุศลนั้นได้เกิดแล้วก็สะสมสืบต่อ ในจิตทุกขณะจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกุศลและอกุศลที่เกิดแล้วนะคะไม่ประมาทเลยพร้อมทั้งสัญญาที่จำในสิ่งนั้นก็มีหรือความคิดก็มีทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดจากเพราะจำ แล้วก็สิ่งนั้นจำด้วยความที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นพอเห็นอีกนะคะ อกุศลที่เกิดพร้อมความจำ ก็เป็นอกุศลอีก บ่อยๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดซ้ำบ่อยๆสะสมบ่อยๆนะคะก็เป็นที่อาศัยที่จะทำให้สภาพธรรมะที่มีบ่อยและมากเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าสะสมมาน้อยนะคะ แล้วก็ไม่บ่อย ยากใช่ไหมคะ อย่างนั่งคุยกันเนี้ย เรื่องอะไร เห็นไหมคะไม่ใช่เรื่องธรรมะเลยเพราะสะสมมาที่จะจำที่จะคิดที่จะเป็นอกุศลประเภทนั้นๆแม้จำก็จำอกุศลเรื่องราวต่างๆแม้จะตรึกนึกถึงก็นึกถึงแต่สิ่งที่สะสมมาไว้มากเพราะฉะนั้นแต่ละอัธยาศัยนะคะก็จะรู้ได้ว่าทำไมคิดเรื่องนี้บ่อย สนใจในเรื่องนี้ก็คิดถึงเรื่องนี้คนที่ไม่ชอบทำอาหารเลยนะคะจะมานั่งคิดถึงน้ำส้ม น้ำตาล หรือเปล่าคะ น้ำปลากะปิ หรือกุ้งแห้งหรืออะไรก็ไม่คิดใช่ไหมคะไม่ได้สะสมอัธยาศัยมาแต่ถ้าคนไหนที่สนใจเรื่องนี้สะสมบ่อยๆอย่างแม่ครัวคนครัวเนี่ยนะคะทำอาหารสามมื้อเขาจะสะสมอะไร ตั้งแต่เช้ามาก็นั่นแหละปูปลานกหรืออะไรก็แล้วแต่ผักหรืออะไรทั้งหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะคิดเรื่องอื่นมากหรือจะคิดเรื่องที่เขาสะสมมามากเพราะฉะนั้นแม้แต่การที่จะคิดก็ต้องอาศัยความจำ ซึ่งเคยเกิดพร้อมกับกุศลและอกุศลในเรื่องนั้นๆไม่มีใครสามารถที่จะเป็นอัตตาที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนนะคะจึงกล่าวว่าอัธยาศัยแต่ละอย่าง ชอบก็ชอบตามที่เคยชอบมาแล้วนั่นแหละมากๆอัธยาศัยก็แต่ละอย่าง สิ่งที่สะสมมาจนมีกำลังที่จะทำให้เกิดอีกเป็นอุปนิสยะหรืออุปนิสัย นิสัยฟังธรรม ก็มีแล้วใช่ไหมคะ อุปนิสยะ เพราะฟังบ่อยๆ เห็นประโยชน์ ก็ไม่ขาดการฟัง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ อุปนิสัยอื่นๆ ก็สะสมมาด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าขณะใดมีอะไรเกิดขึ้น ก็เพราะได้เคยกระทำอย่างนั้นมาบ่อยๆ แม้แต่ในเรื่องชาดกนะคะ อย่างชาตินี้ใครทำอะไรบ่อยๆ รู้ไหมว่าเคยทำอย่างนั้นมาบ้างในชาติไหน เคยเป็นใคร แล้วก็ทำอย่างนั้น พอถึงชาตินี้ไม่รู้เลยค่ะ นิสัยที่ติดตัวมาเนี่ยทำอะไรบ้าง เพราะเคยสะสมมา บางคนก็ช่างพูด นะคะ แล้วก็ชาติหน้าเป็นไงคะ พูดน้อยลงหรือเปล่า ค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วก็เมื่อเกิดมาแล้วนะคะ ของเดิมที่สะสมมาก็ส่วนหนึ่ง ของใหม่ที่ได้สะสมต่อก็อีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กบางคนนะคะ เกิดมาน่ารักมากค่ะ ช่วยผู้ใหญ่ แต่พอผู้ใหญ่ไม่ได้พาไปวัด ไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้ ฟังธรรมะทางวิทยุหรืออะไรเลยนะคะ อุปนิสัยก็ห่างเหินออกไป แทนที่จะเป็นเด็กที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็กลายเป็นเด็กที่ลืมไปเลย ว่าตอนเล็กๆเนี่ยเคยเป็นเด็กดี เคยน่ารักยังไงก็เปลี่ยนไปหมด นี่ก็คือที่อาศัยนิสัยที่เมื่อเกิดซ้ำๆกันบ่อยๆ ก็ทำให้ เป็นสิ่งที่มีกำลังที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดอีกได้ ที่จริงเรื่องชาดกนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ฟังแล้วสนุกอย่างเดียวนะคะ สนุกแน่ๆค่ะ เป็นชีวิตที่สนุกมากเพราะแปลกจากชีวิตของคนในยุคนี้ แต่ว่าทั้งหมดก็คือว่าเป็นเรื่องจริงในอดีตที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และก็แต่ละคนที่เคยกระทำพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้มานะคะ พอถึงชาตินี้ที่สะสมมาแล้วก็เพิ่มเติมตามการสะสม เคยคิดร้ายบ่อยๆ ก็คิดร้ายขึ้น